องค์หญิงคลอดลูกชายงั้นเหรอ เจ้าสั่วข้าไว้ชีวิตลูกคนเดียวของเจ้า เท่านี้ก็ดีเพียงพอต่อเจ้าแล้ว จงกวาดล้าง ตระกูลเจ้า
ท่านต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปเลี้ยงดูเขาจนเติบโต
งั้นเจ้าบอกมาแม่คนหนึ่งต้องทำยังไงกับคนที่ฆ่าลูกของตัวเอง
คนที่ทำได้ มีเพียงข้าคนเดียวเท่านั้น